พี่น้องเอ้ยเพิ่นหากว่าคุณนะคุณหน้าคุณบิดรมารดาคือคุณประเสริฐกว่าเฮาสิได้เกิดเพิ่นสร้างเพิ่นสรรเทิงกลางคืนกลางวันเพิ่นสร้างเพิ่นก่อบ่ว่าแม่ว่าพ่อนี่รวมเพศอารมณ์ไข่กับเฮาผสมหมากแตงหมากเต้าตื่นขึ้นมาย่ำเช้าแม่หากแม่วินส่วนผู้พ่อนี่ก็แล่นหาแนวกินสมแซวมาให้ครบเก้าเดือนท้องใหญ่ไปคลอดโรงพยาบาลส่วนผู้พ่อออกไปฟังอาการนั่งอยู่ทางนอกบ่ทันโดนได้ยินหมอเอิ้นบอกคลอดแล้วเป็นชายพ่อก็ดีใจหลายลูบเขาหอมลูกส่วนผู้แม่นั่นจักน้ำเงื้อน้ำมูกสายแหสายหิ่งสิเป็นยิ่งหรือชายแม่ดมแม่กอดกลัวแม่เพิ่นสิคอดแม่เบ้งแม่ยันเอ็นใหญ่แม่ขาดร้อยเอ็นน้อยขาดพันพ่อกับแม่นี่หักลูกอย่างมาหันบ่มีแนวเปรียบคุณพ่อแม่นั่นเทียบกลัวผู้กลัวผาซ้ำเป็นดินแผ่นฝ่ายังบ่ทอคุณโน่พ่อแม่คือต้นโพให้ลูกสนโฮมย่ำพ่อแม่เพิ่นจมเอิ้นด่าออกเสียงพวกลูกๆก็จะได้พากันเถียงลบหลู่คุณพ่อแม่แม่นเจ้าได้หยังแหน่จากแม่มารดาเจ้าได้แขนได้ขาได้ตาจมูกคุณพ่อแม่ให้ลูกนั่นคือตัวคือตนตัวเจ้าได้เป็นคนเพิ่นสร้างเพิ่นก่อให้เบิ่งแตนเบิ่งตอหักลูกในหั่งแม่นสิตายสิยั่งมันตอดไปก่อนเพราะมันห่วงลูกอ่อนนอนอยู่ในหั่งอันนี้เปรียบให้ฟังพ่อแม่หักลูกตอนลูกนอนอยู่ฟูกพ่อกับแม่นี่หอมเศร้าหอมแรงลูกบางคนเสียงแข็งขายหน้าพ่อแม่เบ้าพื้นพ่อพื้นแม่ให้คนอื่นฟังว่าพ่อแม่นี่บ่มีอีหยังให้มาจากเม็ดอันนี้ข่อยมาเฮ็ดจังหางจังมีส่วนพ่อแม่นี่ตีบ่มีหยังให้ส่วนว่าหน้าว่าให้นี่ขายกินจนลอนเดียวนี่เด้อเหลือแต่ตัวคนลอนนอนกินไปบั้นๆลูกเอ้ยลูกมันเป็นบาปมหันต์ลืมคุณพ่อแม่อย่าสะห่วงตั้งแต่ให้หน้าสาโทศาสนาพระโคเพิ่นสอนเอาไว้คันลูกๆอยากได้อยากห่างอยากมีให้พากันทำความดีแทนคุณของเพิ่นคิดให้ดีเสียเกินพ่อแม่มีเดียวสุดขอบฟ้าเขาเขียวหาบ่ได้อีกหาทุกเที่ยวทุกสิ่งในโลกของเฮาลูกเอ้ยลูกคันเพิ่นยังให้เลี้ยงเอาให้จำไว้เด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อลูกเด้อครับอันนี้ก็เป็นคำเบาคำจาคำพญาตรงโตยจากการประพันธ์ของคุณครูบาอาจารย์คุณพ่อซุปเปอร์ยาวส่งมาให้ผู้ขามอบมาให้ผู้ขานายโจซักเป็นผู้เว้าผู้จาสู่พ่อแม่พี่น้องฟังซะแล้วแม่เอ้ยเอโออาเจริญสุข